สวนแซมมี่ใจรักนะครับผม ก็ วันนี้ จะพามา ใส่ปุ๋ยขี้งัวกัน คือผมได้กล้วยไม้คือเป็นกล้วยไม้ แคทยา2ต้น นะครับ กล้วยไม้แคทยา2ต้นเนี่ย คือสภาพเขาคือทรุดโทรมมาก ครับผม คือเหี่ยวมาก แต่เขามีหน่อออกมาแล้วเนี่ย ประมาณ 70% แล้วครับผมนี่มีหน่อ นี่ครับผมหน่อเขา ตัวนี้ ครับผม แล้วอีกต้นหนึ่งตัวนี้ก็เป็น แคทยาไซส์นี่น่าจะเป็นแคทยาไซส์ดอกกลางนะครับ นี่ก็เป็นหน่อออกมาครับผมนี่ ฝั่งนี้ก็จะมีหน่อ เล็กๆออกมาคือต้นไม้เนี่ย คือเขาขาดน้ำ มาคือ น่าจะเกือบร่วมเดือนแล้ว หรือประมาณสัก20 กว่าวันได้ผมว่า พอดีพี่กุ้งเขาให้มาเนาะ <laughs> พี่กุ้งส่งมาให้มา เลี้ยงครับผม ก็ผมจะทำการฟื้นฟู แต่อย่างแรกที่เราจะฟื้นฟูคือ ก็มีอีกกอหนึ่งครับผมเป็น ครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแคทไม่เป็นแคทเป็นหวายเนาะ สองกอเนี่ย ผมก็จะ ส่วนหวายเนี่ยผมก็จะฟื้นฟูเหมือนกันเพราะว่าหวายนี่เลี้ยงมาได้ประมาณ1 เดือนแล้วที่ผมทำคลิปไว้ประมาณเดือนกว่าๆแล้ว ที่ฟื้นฟูหวายเนาะที่ว่าให้พี่กุ้งให้มาเหมือนกันตัวนี้ก็พี่กุ้งก็ให้มาเหมือนกันครับผมก็ขอบคุณพี่กุ้งมากๆนะครับผม วันนี้ผมจะพามาผสมปุ๋ยกัน ก็มี อยู่2 อย่าง คือปกติผมจะใช้ แต่ปุ๋ยขี้งัวอย่างเดียวเนาะ แต่เผอิญว่ากล้วยไม้ตัวนี้ เขาต้องการ ไนโตรเจน แต่ ต้องการไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ต้องการ ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมที่เยอะตัวกลางกับตัวท้ายเยอะเพราะว่าเขาจะมีกิ่ง หน่อมาแล้ว คือปุ๋ยขี้งัวเนี่ย จะมีในไนโตรเจนสูงแต่จะมี ธาตุฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมที่น้อยเพราะว่าขี้งัวกินหญ้าเนาะ ครับผม ผมก็จะ นำขี้งัว มาผสม ประมาณสัก ต้นหนึ่งก็ประมาณต้นละกำมือนะผมใส่ประมาณ2 กำมือ น้อยๆ ถ้ามันเหลือก็เหลือไว้ใส่เฉพาะที่ใส่ได้เนาะเพราะว่า ตัวนี้มันเล็กครับผม ก็จะทำการผสมปุ๋ยแล้วก็ให้ธาตุอาหารเขา ฟื้นฟูเขาให้เขาได้ออกดอก แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง ครับผมตัวนี้ เป็นปุ๋ย มูลค้างคาวครับผม มูลค้างคาว 100% มูลค้างคาวตัวนี้จะมีธาตุอาหาร ไอ้ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมเยอะ ตัวกลางกับตัวท้ายเยอะที่ทำหน้าที่ ช่วยในการ เสริม ให้เร่งดอก แล้วก็ทำให้พวกถ้าเป็นผลไม้ก็คั่วเหนียวแต่เป็นกล้วยไม้ก็คือ จะเป็นไม้ดอกทุกชนิดก็จะทำให้เร่งในการ ออกดอกติดตาดอกเพิ่มขึ้น ส่วนผมสวนแซมมี่ใจรักผมเลี้ยงกล้วยไม้ในทางด้านอินทรีย์ล้วนๆ โดยการใช้ ขี้งัวกับ น้ำหมักผลไม้แล้วก็จะมีเสริมตัวนี้คือถ้าผมไม่ใช้น้ำหมักผลไม้ผมก็จะใช้ตัวนี้เลยตัวนี้จะเร็ว เป็นมูลค้างคาวที่มี ธาตุ ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมที่สูงตัวกลางกับตัวท้ายสูงครับผมจะเสริมตัวนี้ เพื่อให้ กล้วยไม้ผม ออกดอกได้ดีขึ้น ส่วนขี้ค้างคาวเนี่ย เป็นขี้ค้างคาว 100% เป็นขี้ค้างคาวที่แห้ง แห้งเป็นปีแล้วนะครับผมที่ผ่าน ปราศจากแก๊สแล้วเราสามารถใส่ต้นไม้ได้ที่ผมทดลองดูปลูกแตงโมผมก็ใส่ตัวนี้แหละครับผมปลูกแตงโมพวกเมลอนพวกอะไร ไม้ทุกชนิด ผมก็จะเสริมนี่ไปประมาณสัก1กำมือ ผมลุยกันไปเลยครับผม ไนโตรเจนเราก็มีแล้วเนาะตัวหน้าก็เสริมใบเสริมเล็กน้อยเราก็จะเสริมดอก โดย มูลค้างคาวนี่เขาจะทำหน้าที่กินผลไม้แล้วกินแมลง เขาก็จะมี ธาตุอาหาร เยอะ ครับผมนี่ จะมีธาตุอาหาร ทำให้เร่งตาดอกเปิดตาดอกเยอะ ขี้ค้างคาวนี่รู้สึกว่าจะ แพง ราคาก็ค่อนข้างแพงนิดนึง ผมก็จะ ไม่แช่น้ำไม่อะไรนะครับผมก็จะใส่ไปเลยเนี่ย ครับผม จะโรยใส่ไปเลยครับผมเนี่ย หยิบใส่ทีละนิดละนิดนะครับผมโรยโรยโรยลงให้ทั่วเลยครับผม คือผมจะไม่ห่วงเรื่องเชื้อรานะครับผมเพราะว่าผมจะควบคุมด้วยไตโคตาม่า ไตโคตาม่านี่ปัญหาเชื้อรานี่หมดไปเลยครับผม ผมเลี้ยงกล้วยไม้เอื้องสาย มาก็ปัญหาเชื้อราไม่มีเลยครับผม นี่ครับ เสริมปุ๋ยให้เขา ใส่ปริมาณที่เล็กๆก่อนนะครับผมค่อยๆใส่ไปก่อน ครับผม ใส่ไปเลยครับ นี่ โรยเข้าไปเลย ใส่บ่อยๆแต่ใส่ปริมาณที่น้อยนะครับผมปุ๋ย อินทรีย์ล้วนๆ ครับผม นี่ก็ จบไปอีกต้นหนึ่งแคทยานะครับ เดี๋ยวผมจะมาเอากล้วยไม้หวาย มาใส่ครับผมหลังจากที่ผมฟื้นฟูประมาณเดือนหนึ่งแล้วกล้วยไม้หวายคืองามแล้วตอนนี้แตกหน่อแตกรากกำลังเดินตามบายเลย ครับผม หลังจากที่ผม ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วมูลค้างคาว จะเน้นที่มูลค้างคาวแล้วก็ ขี้งัวนิดนึงผสม ถ้าเป็นมูลค้างคาวก็ อัตรา มูลค้างคาว2แล้วขี้งัว1ผมก็ทำการรดน้ำเบาๆครับผมปลูกกล้วยไม้นี้ แคทยาตรงนี้ขาดน้ำมาน่าจะมาเป็นเดือนแล้วครับผม ให้น้ำให้ ชุ่มๆไปเลยนิดนึง ครับผม หลังจากนี้ไปก็จะเป็นการฟื้นฟูกล้วยไม้ คือ มูลค้างคาวทำหน้าที่เร่งในอัตราออกดอกติดผล เพราะว่ามูลค้างคาวเขากินพวกผลไม้แล้วก็พวกแมลงที่มีธาตุอาหาร จำเป็นต่อพืชจะเป็นโพแทสเซียมและฟอสฟอรัสที่สูงมากครับผม รดน้ำไม่ชุ่มนะครับผม ครับนี่ก็เป็นอีก กอหนึ่ง ที่ผมจะมาใส่ปุ๋ยเหมือนกันกอนี้ สองกอเลยนะครับผม ครับ ตัวนี้รู้สึกว่ารากเดินดีมาก หลังจากที่ผมฟื้นฟูไปนะหวายตัวนี้ ครับผม ก็จะมา อัปเดต กัน ครับผม ดูที่รากเลยครับผมนั่น รากออกดีมากครับผมพร้อมที่จะใช้หาอาหารได้สบายเลยแล้วก็หน่อมีความสมบูรณ์มาก หน่อตัวนี้ มีความสมบูรณ์มาก พร้อมที่จะแตกตาดอก ครับหน่อนี่ก็ สมบูรณ์มากเหมือนกัน ตัวนี้ก็ แตกหน่อมาแล้วเรียบร้อยพร้อมที่จะรับปุ๋ยแล้ว ครับผม เยอะเลยครับ กล้วยไม้หวาย นี่ครับผมก็ผมจะมาพามาดูหลังจากที่ฟื้นฟูเรียบร้อยแล้ว รากครับผมนี่ เดินดีมากครับผม แล้วหน่อเขา หวายพวกเนี้ย เตรียมพร้อมที่จะออกดอก เต็มที่แล้วครับผม พร้อมที่จะรับปุ๋ย ครับผมข้างในนี่ หน่อเยอะเลยครับผมนี่ 1 2 3 4ครับข้างในเยอะผมก็จะ มาใส่ปุ๋ยแล้วครับผม เป็นปุ๋ยขี้งัว กับ มูลค้างคาว ที่เสริมมูลค้างคาวไป2 แล้วก็ขี้งัว1ส่วน เพื่อเร่งในการที่จะ ให้ออกดอก ติดตาดอกเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นธาตุ โพแทสเซียมและฟอสฟอรัสที่สูงครับผม พืชมีธาตุอาหารอยู่3ตัวเนาะ นี่ก็ใส่ไปเลยครับผม ปุ๋ยใส่เลยนะผมจะกำกิ้งมาใส่เลยครับผมเนี่ย เหมือนค้างคาว ครับ นี่ก็อีกกอหนึ่ง ใส่ไปเลยครับ โรยๆไปทั่วๆ ปุ๋ยอินทรีย์เรา ไม่ต้องกลัวครับผม จะเป็นเชื้อราเป็นอะไรเรามีไตรโคเดอร์มา ก็จบปัญหา หรือเป็นเชื้อราที่ทำมาจากอินทรีย์ที่มีขายวางขายอยู่ตามท้องตลาดทั่วๆไป ครับผม เราจะไม่ใช้เคมี อินทรีย์อย่างเดียว ทั้งมูลค้างคาวทั้งขี้งัวเลยครับผม หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยแล้วเราก็จะรดน้ำพรมๆให้ปุ๋ยที่มันติดอยู่ค้างตามยงตามยอดอะไรให้มันลงไปข้างล่างแบบเดี๋ยว ยอดกล้วยไม้เราจะเน่า ว่าปุ๋ยมันไปค้างอยู่ข้างบนเยอะเกินไป ครับผม หลังจากนี้เราก็จะรดน้ำ ครับ บางคนอาจจะ กลัวกระแส มากในตอนนี้คือเชื้อโควิดนะที่ว่าเกิดมาจากค้างคาวเนาะ แต่ปุ๋ยค้างคาวนี่ผมใช้มานานแล้วครับผมใช้มาตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วแล้วครับผม เป็นค้างคาวบริสุทธิ์ 100% ที่ผ่านการ หมักมาอย่างดีครับผมจากโรงงาน มั่นใจได้ครับผมตัวนี้ แล้วเราก็จะมา รดน้ำข้างบนกัน รดน้ำข้างบนนิดนึง เพราะว่าให้ยอดเขาที่ว่าติดละอองปุ๋ยเนาะ ได้ลงไป หรือให้ปุ๋ยที่เราให้ไป โดนลมโดนอะไรก็จะได้ไม่ลอยออกไป ครับผม เพื่อจะให้ กล้วยไม้พืชเขา กินเลย ตอนนี้ก็ประมาณ บ่าย 3 โมงเย็น ก็สามารถลดได้ตอนนี้ ไม่เป็นไรครับผม รากเดินดีมากเลยครับผม อีกสัก ไม่นานนะผมว่าน่าจะได้เห็นดอกแล้วกล้วยไม้ หวายชุดนี้ ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม เศษวัสดุหรือปุ๋ยที่ติดตามยอดก็ไม่มีแล้วครับผม หายหมดแล้ว สวนแซมมี่ใจรักฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สวนแซมมี่ใจรักนะครับผม นี่ก็เป็นวิธีการให้ปุ๋ยกล้วยไม้ครับผม วันนี้สวัสดีครับผม